สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะนะคะ กราบขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ จากคุณแม่นะคะพรนะคะกราบขอบพระคุณแม่พรมากๆนะคะ คุณแม่จ๋า ที่วันนี้ท่านเมตตา เปิดร้านปิดร้านให้วันนี้นะคะ ขอให้คุณแม่พรท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ท่านหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ พระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ คุณแม่จ๋า ขอให้คุณแม่เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุสาธุนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาวันนี้นะคะ คุณแม่จ๋าคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ คุณแม่อยู่ทางโน้นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาวันนี้นะคะ ได้ปิดร้านได้พักผ่อนเร็วนะคะหนึ่งวันนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะ นอนหลับก็ขอให้คุณแม่ท่านได้เงินหมื่นนะคะ นอนตื่นก็ขอให้คุณแม่ท่านได้เงินแสนนะคะ นอนตะแคงก็ขอให้คุณแม่ท่านได้เงินล้านล้านนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่กราบขอบพระคุณในความรักความเมตตาที่คุณแม่มอบให้เรื่อยมานะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอให้บุญกุศลที่คุณแม่ทำมาย้อนกลับไปหาคุณแม่ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆนะคะ คุณแม่จ๋าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงกุ๊กกิ๊กกลับมาได้ทานผลไม้วัน <laughs> เมื่อวานอยู่ไลฟ์ผลไม้นะคะ หลับด้วยนั่งด้วยไลฟ์ด้วยนะคะ แม่จนถึงตีสี่นะคะ <laughs> สองวันสามวันแล้วผลไม้ไม่หมดวันนี้หมดก็กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาวันนี้ผลไม้ให้หมดนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะนะคะ สองวันก็ได้ที่ไม่ถึงสิบตะกร้านะคะ แม่จ๋านะคะ เงียบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอให้แม่รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ คุณแม่จ๋าทำบุญกับน้องช้าง เท่าไหร่ก็ขอให้คุณแม่ท่านได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะ
มีทายอยากกินมาไหม ทำไมไม่ซื้ออย่าพรุ่งนี้ซื้อได้ไหม หนูอยากกินข้าวอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
มีอะไรกินบ้าง
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ คุณแม่จ๋า ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้คุณแม่ท่านได้รับกลับคืนไปร้อยเท่านะคะ คุณแม่จ๋า รักและคิดถึงแม่เสมอดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะนะคะ
มีอะไรกินบ้างแม่
ได้นอนพักผ่อนเร็วนะคะวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
มีโจ๊กไหม ฮะ
คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ
มีโจ๊กไหม แม่แม่ซื้อโจ๊กไหม
ขอให้คุณแม่รวยๆนะคะ
แม่
ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ คุณแม่นะคะ
หนูไม่อยากกินโจ๊กอ่ะหนูไม่ชอบ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ กราบขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะ ที่คุณแม่มอบให้เรื่อยมานะคะกราบขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ แม่จ๋านะคะสำหรับวันนี้แม่ควานขออนุญาตจบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ควานต้องกราบขอบพระคุณผลไม้หวานๆนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่พรท่านมากๆนะคะ คุณแม่จ๋าที่รักที่เมตตาที่ปิดร้านให้วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รักและคิดถึงแม่เสมอนะคะ ขอบคุณค่ะแม่จ๋า